สวัสดีครับชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับกับช่วงอะไรจะมาจะไปประจำวันที่ 16 มีนาคมนะครับผมเห็นแว่วๆแล้วเนาะว่า FF6 จะมาวันพุธนี้เลยเนาะ ก็ นั่นแหละฮะแต่ว่าพอดีผมอยู่ต่างจังหวัดอัดคลิปไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันนะฮะรวมถึง อ๋อ Endwalker มาด้วย เดี๋ยว Endwalker นี่การ์ดใหม่หรือเปล่าต้องการ์ดใหม่ดิใช่ไหม เดี๋ยวนะโอเค อ๋อจะมี14มาก่อน โอเคอ่ะ6ยังไม่มา เดี๋ยว มันมีอันไหนบ้างอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้นี่ไง เริ่มมาตั้งแต่ตรงนี้ โอเคนี่6มาก่อน โอเคนะครับ6จะมาในวันที่23ก็คืออาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์นี้จะเป็น Final 14ก่อนนะครับก็จะแจกเหรียญมาให้แปลชาร์ตนะครับก่อนประมาณนี้ฮะ น่าจะใช่ โอเคเหมือนเดิมต่อไปครับพุธนี้สำหรับ Limit Guild Battle นะครับอย่าลืมตั้งทีมนะครับแล้วก็ เหมือนจะเปลี่ยนทุกวันด้วยป่ะ ต้อง อย่าลืมต้องดูทีมดีๆนะ ต้องมานั่งเปลี่ยนทีมทุกคืนอะระวังแล้วกันอย่าพลาดอย่าพลาด ประมาณนั้นฮะอันนี้สำคัญนะครับ โอเคอันถัดไป คาเคนนะครับสำหรับทีมสายฟ้านะครับมันแพ้อะไรกันแพ้เวทสายฟ้าแน่ๆอยู่แล้วหรอมั้งนะ แต่ทีนี้ ใครมีเวทสายฟ้าไปเล่นบ้างก็ลองดูนะฮะสำหรับบอสก็เป็นเอิร์ธนะครับก็แพ้ลมสแลชลมสแลชหาง่ายไม่ต้องมีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูสิ เอาสกาฮานนะครับได้เป็นมีเดียมโบนัสนะครับโอเคก็ใคร ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะทำสกาฮานเลเวล120มาเล่นไหม <laughs> ไม่ไงก็ต้องดูว่าเขาเล่นอะไรกันเขาเล่นสายฟ้าอะไรเขาเล่นคาวหรือว่าเล่นตัวอื่นเล่นอะไรยังไงนะครับเราก็มาลองดูว่าเขาทำยังไงถ้าใครมีลานั้นก็จะโชคดีหน่อยนะครับ โอเคอันถัดไป เขาดาว part 2นะครับเอาเดี๋ยว raid ได้อะไรลืมดูเลย อ้าว อย่า cast ดิ เย้ พอแป๊บหนึ่งครับ กลับมาต่อกันดีกว่า <laughs> cast เฉยเลย ผมจะเศร้าอันถัดมาไปดูของ raid ก่อนนะเมื่อกี้ คาเคน raid นะครับโอเค raid มีอะไรบ้าง ได้อะไร เดี๋ยวนะ VCR Medal ไหนอะ รางวัล raid คืออะไรเนี่ย หาก่อน เสื้อ Survival Vest ก็เป็นอีกหนึ่งเสื้อในแบบ เสื้อมาตรฐานของ Final นะครับ Survival Vest นี่เป็นของที่ อยู่คู่กับ Final Fantasy มานาน <laughs> นี่นะครับโอเค Single Target Resistance บวก10นะครับ แค่นั้นเหรอ ไทชิลกับ barrier ก็แล้วแต่เลือกนะครับ ชิลก็จะกันเยอะหน่อย แต่อันนี้ก็จะ balance กว่าหน่อย แต่ทีนี้คือเหมือน อันนี้เป็น job สำหรับเป็นของสำหรับพวกใส่ชุดเกราะเบาเนาะ มันก็จะ มันแค่10เองเนาะ มันทำไมมันน้อยจัง แต่ก็เลือดก็พอสมควรนะครับ 479 นะครับ อันนี้ ในยุคกันเวทแบบนี้ ยุคเวทวิ่งทั่วกันแบบนี้นะครับ ผมก็มองว่าถ้าทำได้อันเดียว barrier อาจจะดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระวังเอาไปใส่ให้ตัวหลบนะครับ พอลบ evade นะครับ ก็สำหรับใส่ให้พวกสายไม่หลบอะครับ <laughs> เผื่อจะทนเวทขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็ ลบ single target นะครับ อันนี้กลางๆนะ ผมมองว่าเป็นของที่กลางๆนะครับ แต่ว่าก็โอเค ใช้งานได้ไหม ตอบว่าใช้งานได้แน่นอน โอเค อันถัดไป อันนี้นะครับ Anniversary Countdown นะครับ ก็เหมือนเดิมแจกตั๋ว นี่นะครับ อ๋อ มันจะมีนี่มาด้วยนะครับ ใน อาทิตย์นี้ก็จะมียูโรป้าด้วยนะครับ อันนี้นะครับ Shadow Minger นะครับ รีชุยนะครับ แต่ว่ามันจะมีการ์ด ของ <laughs> ฮันเขตนี่คือให้เลยเหรอ <laughs> ดีจังเลย แล้วอีก7วันได้ทันเขตไปเลยนะครับ ก็ทันเขตปลด EX ใช่ไหม ใช่ปะ มีChallenge Mission แต่ว่าไม่ได้แจกชาร์จเดี๋ยวไปดู EX ของทันเขตสิ ขอดูหน่อย มันไม่น่า <laughs> มีอัปเกรดนะฮะนี่ อันนี้ก็คืออันนี้ได้อัพอยู่แล้วมั้งใช่ไหมไม่เกี่ยว เดี๋ยวมาดูสิ เพิ่ม Missile Resistance แล้วก็เพิ่ม Defense Penetration ให้ตัวเองนะครับ ความเป็นแท้งของเขาก็ยังเหมือนเดิมอะผมว่า ก็คือมันไม่ยอมแท้งอะ นี่ลด AP Consumption นะครับ แล้วก็ลด Damage Taken 50% 3 เทิร์นนะครับ อันนี้ถือว่าดีอยู่นะ โบไล2 คือไม่กิน HP ตัวเองแล้ว ใน 14 นี่คือ ซุปเปอร์โบไลนี่เหลือ HP 1 เลย <laughs> Gunbreaker อ่ะลด damage ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลดการใช้ AP นะครับ อีก skill หนึ่งก็ Blazing Zone นะครับ ก็คือไม่ไล่แล้วนะครับ ฟาดตุ้มเลย ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ควรต้องไล่บอกว่าวะ <laughs> จะไล่ทำไมเนี่ย skill อันนี้ Blazing Zone 2 นะครับก็คิดขี้เกียจคิดชื่อก็เลยเอาอันนี้ซะเลย ลด Defense 30% นะครับ damage 165 เป็น AOE นะครับนะก็เก่งขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าก็ ไม่เหมือนตัวคอนร้อยอ่ะ ในความคิดผมอ่ะ มันไม่น่าจะเป็นตัวคอนร้อยได้เลย ทันเข็ดเนี่ยพูดจริงนะ <sighs> เนี่ยดูดิ ท่านี้ก็เคาน์เตอร์ธรรมดาไม่มีอะไร แล้วก็อันนี้ Magic Close Out นี่ก็เลย ลบ Magic Evade อันนี้ Magic Evade ลบ Magic Evade อันนี้โอเคอยู่แหละ แต่ว่า ที่เหลือมัน ไม่ค่อย work เลยอ่ะ ผมก็เลยมองว่าอ่ะ ก็ปล่อยไปก็ได้ครับอวยแค่ไหนก็ เก็บตังค์ไว้ดีกว่าในช่วงที่เพชรฮะที่ต้องใช้เพชรเยอะขนาดนี้นะครับสำหรับทางเขตนะครับ โอเค แต่ว่าอิชโทล่านี่เดี๋ยวมาดู ยาสึดีไหม <laughs> มันไม่รู้มันอ่านได้แล้วแต่จะอ่านแล้ว ยาชูนะเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นมันยาชูก็อ่านคงยัดแหละมั้ง ยัสโทล่า เอา ไหนนะ น่ารักอยู่แหละ ก็จะได้ Master Ability ใหม่ใช่ไหมแล้วก็ได้ เอ๊ะหรือมัน120ไปแต่แรกแล้ววะ เดี๋ยวนะ ใช่ปะ เหมือนทันเข็ดมัน120ไปตั้งแต่แรกแล้วไหม มันอัพได้ตั้งแต่แรกแล้วปะ ผมไม่รู้แฮะ แต่แอบดูของ Global นิดนึง Global มีทันเข็ด120หรือยัง อ้าว อยู่นี่ แล้วมันกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย <laughs> ไหนดู global นะครับแอบดูว่า เอ๊ะ มันอัพไปตั้งแต่รอบที่แล้วหรือเปล่า ยัง ใช่ไหม ยัง ใช่ ถูกแล้ว สำหรับ อิชโทล่านะครับ ยาชูโทล่า ผมชอบอ่านอิชโทล่าตลอด ก็ YS มันอ่านว่า อีทเลยอ่ะ <laughs> ได้อะไรเพิ่มบ้างนะครับ อันนี้นะครับ เพิ่ม magic 30% เพิ่ม buff มาทั้งความแม่นทั้ง magic resistance นะครับ อันนี้ดีขึ้นเยอะมากๆนะครับ อีก2 skill ก็คือ เซโนกอซี่นะครับ เพิ่ม damage Maneater เข้าไป 40% นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเพิ่ม Magic Resistance Penetration นะครับ 3 turn นะครับ แล้วก็ AOE นะครับ อันนี้เก่งขึ้นของจริงเลยนะ อันนี้เก่งขึ้นจริงๆจังๆนะ เป็นตัว MR ที่เก่งขึ้นเยอะมาก โอเค อันนี้ชัดเจนนะฮะ <laughs> อุตส่าห์ทำเลเวล99ไว้ ไม่เคยหยิบมาใช้เลย มันไม่ไหวจริงอะทันเขตอะยอมเหอะ แต่ว่าอันนี้น่าสนใจก็คือการ์ดแสงนะครับ การ์ดเก่าจะวนกลับมาเนาะ แต่ก็ ไม่มีแจกอะไรเพิ่มอยู่ดี จะไปจั่วหาก็ไม่ใช่เรื่อง โอเค แต่สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ถ้าจะทำยังไงก็แนะนำว่าให้ทำอิชโทล่าดีกว่านะครับ ยาชูโทล่า ยัชโทล่าเนี่ย YS ยัชชูโทล่า โอ้ผมจะอินตลอดเลย แต่ art น่ารักอะผมชอบ art นางเวอร์ชันนี้นะ คุณแม่ โอเค อันถัดไปนะครับ Scion of Twilight นะครับ โอเค ไหนการ์ดใหม่ Slash Red Piercing Rate Up Slash Attack Relation ถูกแล้ว Slash Red Piercing Rate Up Max HP Up แล้วก็ Magic Attack Rate Up นะครับสำหรับธาตุแสงนะครับ แล้วก็ Dark Attack Rate Up Attack Up Critical Hit โอ้โห นี่ดีแล้วเนี่ย สำหรับ Slash Slash แสง อ๋อ เป็นการ์ดของทันเข็ดนะครับ มี Max HP Up ให้ทันเข็ดด้วย ก็คือ สำหรับ Slash แสงนะครับ ที่ Slash แสงบวก Max HP ที่ Slash แสง แล้วก็ Magic Attack Rate Up นะครับ แต่ว่า มันก็เอาไปใช้กับ นี่ได้อยู่หรือมั้ง อะไรนะ เอเลนาได้อยู่นะ มีการ์ดแสงตลอดเลย โอเค อันถัดไป อันนี้ก็แอบดีนะ แต่ว่า ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะมั้ง เหมือนการ์ดแสงมันแน่นอยู่แล้ว ไปเอาใบเก่าดีกว่าที่บวก Light Attack 35 นั่นน่ะ อันนั้นน่ะ ของจริงเลย เกมใบที่มาตั้งแต่เกมเปิดอะ <laughs> อันถัดไปนะ โอเค อันนี้ยูโรป้านี่เป็นของ ธาตุสายฟ้านะครับ ก็คือเป็น ของ ลานันนั่นเองนะฮะ โอเค ก็คือ Magic Attack Up Agi Up นะครับ เป็นการ์ด Agi Up ของธาตุสายฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ใครที่มีสายฟ้าควรจะมีนะครับ ถึงไม่ได้ แต่ว่าก็ ถ้าเกิดจะใช้ใบนี้ก็ควรจะมีตัว Magic สักตัวหนึ่งอยู่ด้วยเพื่อให้ได้ประโยชน์สักนิดสักหน่อยอะเนาะ แต่ว่ามันก็จะเร่ง agility ให้กับทีมสายฟ้านะครับ ทีมสายฟ้าจะเก่งขึ้นนะครับ อันนี้ สำหรับแล้วจะมีนี่อีกนะ Magic Up HP Up นะครับ แล้วยังมีอีกเนี้ย Spirit Up Attack Ability Activation Time Reduce อีกนะ คือแบบ เยอะแยะไปหมดอ่ะ คือเป็นการที่ดีนะ อันนี้การส่วนการ MR นี่ art น่ารัก แต่ช่างมันเถอะ <laughs> ก็คือจะเป็นสำหรับธาตุลมนะครับ Missile Attack Rate Up Defense Up Critical Evade Up Magic Up Max HP Up นะครับ อันนี้เฉยๆ อันนี้เหมือน ก็อัพตาม ตามช่วงเวลาของเขาไปเรื่อยๆเฉยๆนะครับโอเคไม่ได้อะไรแต่อันเนี้ยของจริงยูโรป้านะครับอันนี้ผมเชียร์นะสำหรับยูโรป้าสำหรับคนที่เล่นทีมสายฟ้าควรจะมีติดไว้นะครับ1การ์ด AGI Up นะครับเป็นการ์ด ที่ดีแหละนะโอเคสำหรับอะไรจะมาก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอะไรจะไปก็เดี๋ยวมาดูกันซิ อาจจะมีดาบนะครับเทอร์ฟิงนะครับที่จะไปอันหนึ่งแน่ๆ แล้วก็อันนี้ อย่าลืมเล่นกัน โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดูม็อกช็อปกันด้วยว่าอะไรจะไปอีก อย่าลืมไปแลกกันไว้ แล้วก็สำหรับลานันนะครับใครยังอยากได้ยังมีเวลา2วันนะครับ นี่ผมยังไม่เล่นเลยนี่ พอเดี๋ยวเลยอาทิตย์ที่แล้วผมช่วงนี้ผมวุ่นชีวิตมากครับอันนี้ผมแลกไปก่อนเลยก่อนลืม แลกฉากจั่วๆไปบ้างครับแต่ว่าก็ ไม่ได้ <laughs> อันนี้หลีชุยนะครับ ไม่มีอะไรแล้วอันนี้ก็แลกฉากอันนี้ไปเลย แล้วก็อันนี้ซัมเมอร์ แลกได้ก็แลกไปแลกอะไรดีแลกเร็วแล้วกันเผื่อได้ในอนาคตนะ โอเคอันนี้นะครับ limit guild medal นะครับอันนี้เหลืออีก1วันนะครับแลกเลย โอเค อ๋อเดี๋ยวนะฟอร์เพน และไอ้อันนั้นยังอยู่อีกไหมอยู่กี่วันมันมี raid ด้วยนะ อะไรไม่รู้เต็มไปหมด For the สมัยก็อันนี้ก็ยังอยู่ไปอีกอาทิตย์หนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคุณฟาร์มอันนี้ก่อนนะใครยังไม่ได้ฟาร์มโอเคประมาณนี้ครับแล้วก็มี raid ด้วยนะอันนี้ก็จะงานก็จะ ยุ่งนิดนึงนะฮะงานหยาบของให้เยอะของให้อะไรถ้าทำเยอะแยะเลยครับฟาร์มเยอะไปหมด ชนกันเต็มไปหมดก็ลองดูนะ โอเคประมาณนี้ฮะ สำหรับอะไรจะมาจะไปนะครับในช่วงอาทิตย์นี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับใครที่ จั่วลานันไปแล้วแล้วก็ rerun ของ14นี่ก็วนๆกลับมานะครับแจกของเยอะแต่ว่า ผมมองว่า ยาสโทล่านี่น่าจะดีกว่านะดีกว่าทำทันเข็ดนะไม่ได้ใช้หรอกทันเข็ดอะเชื่อผม ผมมาทำมาแล้วผมก็ ทำด้วยความอวยล้วนๆเลยมันเท่มากใน Shadowbringer อะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เอามาใช้เลยสักนิดหนึ่ง <laughs> สักนิดเลยนะไม่ได้เอามาใช้เลยจริงๆโอเค เอานี่แหละฮะขอให้ทุกคนโชคดีเจอกันครับสวัสดีครับ